สวัสดีครับเพื่อนๆ และก็สมาชิกที่ติดตามในช่อง YouTube เจาะเลขเด่น Thai lottery สำหรับในคลิปนี้นะครับแอดมินก็จะมาแบ่งปันในส่วนของเด่นล่างนะ 16 ก.ค.2568 นะก็มี 2 สูตรที่เดินดีสำหรับเด่นล่างนะครับ แล้วก็เราประสบความสำเร็จในงวดที่ผ่านมามาแล้วนะครับ ทีนี้นะแอดมินจะนำเด่นล่างนะครับ 2 ตัวมา 1 ตัวปะทะสูตรนะครับ 2 ตัวมา 1 ตัวเช่นเดียวกัน ทั้งหมดมี 2 สูตรนะแล้วก็ในคลิปก่อนนะครับแอดมินก็แบ่งปันในส่วนของเด่นล่าง 2 ตัวมา 1 ตัวนะสูตรที่ 1 ไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปวิเคราะห์ในส่วนของเด่นล่างสูตรที่ 2 ซึ่งก็ได้ 2 ตัวมา 1 ตัว หรือบางงวดก็มา 2 ตัวเลยนะครับ ทีนี้เราจะนำสูตรที่ 1 แล้วก็สูตรที่2นะครับมาหาตัวชนนะหลังจากนั้นนะครับเราจะได้ตัวชนเพียงแค่ตัวเดียวเท่านั้นนะหลังจากนั้นนะครับเราจะนำตัวที่ชนหรือเลขเด่นนะก็คือเด่นล่างเพียงแค่ตัวเดียวเท่านั้น มาจับด้วยแต้ม2ตัวล่าง เราจะได้คู่ชุดนะครับในส่วนของ2ตัวล่างในงวดนี้เลยนะทีนี้พอพร้อมแล้วเราก็ไปดูในส่วนของการคำนวณกันดังต่อไปนี้ ครับอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของเด่นล่างที่แอดมินแบ่งปันให้กับท่านสมาชิกไป ในหลายๆงวดนะครับโดยเฉพาะงวดล่าสุดนะสูตรเริ่มเดินมาแต่งวดที่ออก54นะ23นะครับมาที่เลข2 67มาที่เลข6 89มาที่เลข8 56มาที่เลข6 89มาที่เลข8 12มาที่2 01มาเลข0 89นะครับแล้วก็มาที่91เพราะนั้นเลข9ก็มาตามเป้านะที่เราได้คำนวณสดกันไปในคลิปก่อน และก็งวด ล่าสุด16กคตรงนี้ นะ ก็สูตรก็คือเราใช้หน่วยล่าง คูณ3คงที่ตรงนี้หน่วยล่างตกเป็นเลข1คูณ3คงที่ก็ได้เลข3บวก1คงที่ก็เป็นเลข4เพราะฉะนั้นเด่นล่างสูตรนี้นะครับก็ได้เด่นที่เลข3และก็เลข4นั่นเองนะก็ถือว่าเป็นตัวเลขที่น้อยทีเดียวทีนี้นะครับเดี๋ยวเราก็ไปดูในตำแหน่งของเด่นล่าง2ตัวอีกสูตรหนึ่งนะครับดังต่อไปนี้ครับที่ได้กลับมาดูในตำแหน่งของเด่นล่างสูตรที่2นะ อันนี้ก็ได้ผลลัพธ์2ตัวมา1ตัวหรือบางงวดก็มา2ตัวเลยนะทีนี้ในงวด นะล่าสุดนะครับคำนวณได้ 9 และ 0 ออกที่ 91 นะเลข 9 มาตำแหน่งของ 10 ล่างถือว่าถูกต้อง เดี๋ยวเราจะนำผลลัพธ์ของสูตรนี้ไปนะหาตัวชนในตำแหน่งของสูตรที่1นะเดี๋ยวเราก็ทราบผลกันนะครับว่าตัวชนคือเลขอะไรนะทีนี้แอดมินก็คำนวณสูตรนี้นะครับได้เลขตามนี้ 2 และ 3 วิธีการทำ เราใช้ในตำแหน่งของหลักแสนนะหลักแสนที่นี้ก็คือเลข 9 ตรงนี้ หลักหมื่น คือเลข 4 นะ 10 รางวัลที่ 1 นั่นก็คือเลข 4 ตรงนี้ และก็บวก 5 คงที่9บวก4ก็คือ 13 เอาตัวไหนคือเลข 3 และนำเลข3บวก4เป็น 7 7บวก5ก็คือ 12 เอาตัวไหนคือเลข 2 เดินหน้า 1 จังหวะเป็น 3 นั่นเอง เพราะฉะนั้นนะครับเด่น นะ2ตัวล่างนะครับ10 หน่วยนะสูตรนี้จะเด่นอยู่ที่ 2 และก็ 3 นั่นเองนะอันนี้ก็เป็นสถิติที่ผ่านมาของเขา เดินดี นะ สูตรนี้นะครับเริ่มเดิน1กพ68ตั้งแต่งวดที่ออก51งวดที่1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11งวดนี้จะเป็นงวดที่12หรือไม่2และก็3นั่นเองนะอันนี้ก็เป็นเรื่องสูตรนะครับใครสนใจก็แคปหน้าจอไปนะแสนหมื่นสิบที่1บวก5คงที่นะ12งวดติดหรือไม่นะครับตรงนี้นะทีนี้เราก็ได้ผลลัพธ์แล้วนะครับก็คือเลข2และก็เลข3นั่นเองทีนี้เราไปที่แผงก่อนนะครับแล้วก็ไปหาตัวชนนะดังต่อไปนี้ ครับที่กลับมาที่แผงการวิเคราะห์เด่นล่างนะ16กค68นะ ก็สูตรที่1เดินดีนะเป็นสูตรเก่านะครับเด่นที่3และ4และอีกสูตรหนึ่งนะครับ2ตัวมา1ตัวเป็นสูตรใหม่ที่เข้ามาเด่นอยู่ที่2และก็3ทั้ง2สูตรนี้มีระยะในการเดินติดต่อนะถูกกันมาแล้ว12ถึง13งวดนะและเราก็จะวัดดวงในงวดนี้กันนะสรุปนะครับท่านสมาชิกจะเห็นตัวเลขที่มันชนกันแล้วนะครับก็คือเลขอะไรครับ เลข3ถ้า2สูตรนี้เป็นจริงนะจะเด่นเพียงแค่เลข3นะเพียงแค่เลขเดียวเท่านั้น ทีนี้ นะเราก็ทราบผลนะครับว่าเราจะใช้เลขอะไรเป็นแกนหลักนะในตำแหน่งของ10หน่วยล่างนั่นเอง ก็คือเลข 3นะทีนี้เลข3จะประกบเป็น2ตัวล่างแบบไหนนะแอดมินก็มีสูตรแต้ม2ตัวล่างที่เดินดีมาฝากกับท่านสมาชิกเหมือนเคยนะแล้วเราก็ผ่านในส่วนของแต้ม2ตัวล่างในงวดที่ผ่านมามาแล้วนะครับที่ได้แต้ม0นั่นเองทีนี้เดี๋ยวเราไปดูแต้ม2ตัวล่างกันก่อนนะครับดังต่อไปนี้ครับทีนี้เรามาดูในตำแหน่งของแต้ม2ตัวล่างที่เดินดีนะงวดก่อนคำนวณได้5 6 7 8 9 0ออกที่91 9บวก1ก็คือ10เอาเลข0เรามีแต้ม0ตรงนี้ถือว่าถูกต้องนะและงวดประจำวันที่16กค68นะครับแอดมินกำหนดสูตรนี้ได้เลขตามนี้8 9 0 1 2 3นะครับวิธีการทำทวนอีกครั้งหนึ่งเราใช้10ล่างคูณ2 10ล่างก็คือเลข9คูณ2ก็คือ18เอาตัวหนึ่งคือเลข8ร้อยครั้งที่4นั่นก็คือเลข2นำเลข2มาใส่และบวก8คงที่8บวก2เป็น10เอาเลข0 0บวก8ได้8เดินหน้าเป็น9เดินหน้าเป็น10เอาเลข0เดินหน้าเป็น1เป็น2แล้วก็เป็น3นั่นเองนะและอันนี้ก็เป็นสถิติที่ผ่านมาของเขานะครับตามนี้เลย เดินดีทีเดียวนะครับ ยังไม่ผิดนะ อันนี้เป็นเรื่องสูตรใครสนใจก็แคปหน้าจอไปนะครับนะไม่หวงนะครับ ก็ เป็นข้อมูลที่ดีแบ่งปันนะครับนะทีนี้ที่แอดมินได้ติ๊กติ๊กเอาไว้แบบนี้ก็ นะเป็นตัวที่แอดมินจะเลือก หรือไม่เลือกแต่ว่าในกรณีที่มันมีถึง6แต้ม8 9 0 1 2 3ที่แน่ๆ9บวก1ก็คือแต้ม0แอดมินขออนุญาตนะตัดแต้ม0ทิ้งเพราะ นะ จะมายากที่สุดเพราะนั้นแอดมินก็จะเหลือแต้ม8แต้ม9แต้ม1แต้ม2และก็แต้ม3เพียงแค่5แต้มเท่านั้นนะครับเดี๋ยวเราจะนำแต้มนี้ไปประกบกับเด่นล่างนั่นก็คือเลข3ก็จะได้คู่ชุดนะครับดังต่อไปนี้ ครับที่จะกลับมาที่แผงการวิเคราะห์ในส่วนของเด่นล่าง16กค2568ครั้งหนึ่งนะสูตรที่1 3และ4สูตรที่2 2และ3ตัวชนนั้นก็คือเลข3นั่นเองนะไม่สนดับนะครับถ้าสมมุติว่าทั้ง2สูตรนี้เป็นจริงเลข3จะเด่นที่สุดและแต้มเมื่อสักครู่นี้นะแต้มล่างก็คือ8 9 0ตัดทิ้งเหลือ1 2และก็3นั่นเองสมมุตินะครับ3มา ก็จะได้53แต้ม8 63แต้ม9 83ก็คือแต้ม1 93แต้ม2แล้วก็03นั่นก็คือแต้ม3นั่นเองนะทั้งหมดนะครับเพียงแค่กี่คู่ชุดเอง1 2 3 4 5นะ5คู่ชุดเท่านั้นนะครับ อย่างไรก็แล้วแต่นะในส่วนของที่แอดมินแบ่งปันให้กับท่านสมาชิกในคลิปก่อนนะ ก็จะได้คู่ชุดนะครับ2ตัวล่าง นะระยะสั้น อาจจะเป็นในส่วนของ 65นะแล้วก็51แล้วก็ในส่วนของ45และก็41ในนี้ไม่มีเลยนะไม่มีเลยนะครับนะในกลุ่มของตัวเลขนี้ไม่มีเลยหรือนะครับจะสิ้นสุดในส่วนของ2ตัวล่างชุดดังกล่าวก็เป็นไปได้นะอาจจะเป็นในส่วนของชุดนี้ที่เข้ามาแทนก็เป็นไปได้นะเพราะไม่มีใครทราบว่าเลขรัฐบาลจะออกอะไรนะเรามีแนวทางเลือกนะทางที่1นะอันนี้ก็จะเป็นทางเลือกทางที่2แล้วก็ถ้าท่านสมาชิกสนใจในข้อมูลนะก็ลองนำไปพิจารณาดูนะเพราะว่าในส่วนนี้แอดมินคิดว่าสูตรนี้นะครับอย่างเลข3และเลข4เนี่ย มันน่าจะมีตัวใดตัวหนึ่งที่มันเดินอย่างต่อเนื่องนะแล้วก็สูตรนี้นะครับก็เดินต่อเนื่องพอสมควรนะบางท่านก็ให้ที่เลข4นะแต่แอดมินคิดว่าเลข3มันไม่มาในตำแหน่งของ2ตัวล่าง นานพอสมควรแล้วนะครับตั้งแต่ที่ออก3 6ตรงนี้ นะแล้วก็หายไปเลย1 2 3 4 5 6 6งวดติด หรืองวดนี้เขาจะมาในตำแหน่ง10หน่วยล่างก็เป็นไปได้นะเพราะว่าหายไปนานพอสมควร6งวดนะก็ลองดูนะส่วนตัวนะครับแอดมินชอบเลขนี้ นะ63นะครับ53ส่วนตัวนี้นะครับ03นะ ก็ตรงนี้ก็คือเคยบอกกับท่านสมาชิกในส่วนของเลข9บวก1นั่นคือเลข10เอาแต่เลข0เลข0จะมายากในตำแหน่งของ10หน่วยล่างในงวดถัดมานั่นเองเพราะฉะนั้นมันติดเลข0ตรงนี้อยู่ ตัวนี้อาจจะเป็นตัวรองเพราะนั้นมันจะมีตัวเด่นก็คือ53 63หรือไม่ก็83แล้วก็93นะประมาณนี้แต่แอดมินชอบ53แล้วก็63เป็นพิเศษนะ ทั้งหมดทั้งมวลนะครับก็เป็นข้อมูลนะถ้าชอบก็นำไปใช้ถ้าไม่ชอบก็ผ่านนะครับ แล้วก็ในคลิปหน้านะครับเดี๋ยวเราจะมาคัดเฟ้นในส่วนของ10ล่างนะเราพลาดโอกาสในตำแหน่งของเลขปักหลัก ไอ้นี้ก็มีสูตร10ล่างที่เดินดีหลายๆสูตรเดี๋ยวจะคัดนะครับในตำแหน่งของ10ล่างที่เดินดีนะมาแบ่งปันให้กับท่านสมาชิกแบบตรงๆนะครับลองพิจารณาดูในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้แอดมินต้องลากับท่านสมาชิกไปก่อนนะครับสวัสดีครับ